ช่วงนี้เป็นฤดูฝนแล้วนะครับ แต่มีสินค้าตัวหนึ่งที่ลูกค้าสั่งไปขายเยอะมากๆ นั่นก็คือไอติมทอดสำเร็จรูปแบบนี้ จนผมเองก็สงสัยนะครับว่าทำไมไอติมทอดถึงมียอดขายแซงสินค้าตัวอื่นๆ ก็เลยโทรคุยกับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ก็ได้เรื่องมาเล่าให้ฟังว่าทำไมไอติมทอดถึงเป็นสินค้าที่เหมาะกับการขายหน้าฝนมากๆ ลูกค้าหลายท่านบอกว่าพอเป็นไอติมทอดเนี่ยข้อดีเลยคือมันเก็บได้นานนะครับ ลูกค้าที่ลงแฟรนไชส์ส่วนมากจะมีตู้แช่สกรีนอยู่แล้วก็จะบอกว่าหนูเก็บไว้ในตู้แช่เนี่ยแหละพี่สะดวกมาก วันไหนฝนตกก็ไม่ขายมันมันก็ไม่เสีย วันไหนอยากขายเปิดร้านขายมันไม่ขาดทุน แต่ก่อนน่ะหนูเคยขายพวกลูกชิ้น ขายหมูปิ้ง ขายน้ำปั่น บางวันฝนตกอ่ะเพิ่งสั่งน้ำแข็งเพิ่งสั่งของมามันต้องทิ้งเลยนะพี่ เพราะว่ามันเสียนะครับ ไม่ขายก็ขาดทุนทันทีเลย ฝนมันตกไม่หยุด บางทีฝนซาแล้วคนก็ไม่ออกมา ไอติมทอดมันดีพี่มันขายง่าย มันขายดี มันแช่แข็งเก็บไว้ได้นาน มันดีตรงนี้แหละครับพี่ ไม่ขายก็ไม่ขาดทุน และมันก็ไม่ต้องเตรียมอะไรยุ่งยาก ผมฟังแล้วก็เออจริงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ลูกค้าหลายท่านเนี่ยสั่งไอติมทอดไปขายเยอะมากๆเลย ลูกค้าหลายท่านก็ส่งรีวิวมาให้ดูว่าขายแค่หน้าบ้าน ลูกค้าก็สั่งทีนึงสองสามร้อยลูกแล้วก็เอาไปแช่ตู้แช่ไว้นะครับ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอติมทอดถึงเป็นสินค้าที่น่าขายช่วงฤดูฝนแบบนี้ทำให้เรามียอดสั่งผลิตจากลูกค้าสูงมากๆเลยนะครับ เป็นสินค้าที่น่าขายช่วงฤดูฝนนี้มากๆเลยครับ